ม
ในในปริศนาธรรมมันมีห้าอย่าง
ค่ะ ห้าอย่าง
อืม
เนาะจริงๆที่โป้งพูดเนี่ยมันไม่ใช่ปริศนาธรรม
อ่า
ไอ้ห้าอย่างเนี่ยได้ได้ไม่ได้ได้เขียนมาใช่ไหม
อ่าแล้วพี่ปริศนาเลยอันนี้ผมเป็นรูปแบบนะ
อื
<laughs> เอา
ม
ในปริศนาห้าอย่างเนี่ยบอ
พี่ปริศนาเลย
ค่ะ
กว่าอย่างแรกเนี่ยให้เราทำตัวเองเปรียบเสมือนแผ่นดิน
อ๋อ
แผ่นดิน
อืม
อ๋อจำได้ละ
แผ่นดินมันเคยบ่นไหมว่ามันโดนขุดโดนเจาะ
อ่า
โดนเสาเข็มตอก
เออ โดนเหยียบด้วยตลอดเวลาเลยเนาะ
โดนมีทั้งคลี่มีทั้งอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเคยคิดไหม
อ่า เออ
อืม
มันก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออมันก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่
อ่าเหมือนคนเราโดนขุดโดนเจาะโดนแซะ
อือฮึ
อือฮึ
ใช่ไหม
ค่ะ
โดนเหน็บโดนฟาด
อืม
เออทำตัวเหมือนแผ่นดิน
อืม
เออ
แต่ไม่ใช่หนักแผ่นดินนะ <laughs> ทำตัวนิ่งๆไม่ต้องสะเทือนไม่ต้องอะไรโอเค
เราเป็นแผ่นดินไง อ่านั่นคือปริศนาข้อที่หนึ่ง
โอเคค่ะ
ข้อที่สองเวลาใครพูดใครอะไรมาเนี่ยให้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นอากาศ
อืม อากาศอืม
ท้องฟ้ามันกว้างใหญ่ไพศาล
อืม
ล่องลอยไปอะไร
เออ
อืม
ไม่มีความหมาย
ที่มันเออเราจะรับอะไรมันมาเพื่ออะไรให้มันหนักทำไม
ใช่
อืม
เออทำตัวใจกว้างๆเหมือนท้องฟ้าที่มันเวิ้งว้างแบบไม่มีที่สิ้นสุด
อืม อ
อืม
ื
อ่า
มโหล้ำลึกล้ำลึก
อันที่สามทำตัวเป็นแม่น้ำ
แม่น้ำ
แม่น้ำเนี่ยเราสามารถจุดไฟในน้ำได้ไหม
โอ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะนั้นถ้า
ย
อ๋อให้มันวน
เรามีความเย็นความเมตตาปรารถนาดีอยู่เสมอ
อืม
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 ไม่ว่าใครจะใส่โทสะอะไรมาจะพยายามจะจุดไฟ
อือฮึอือฮึ
ในน้ำไม่มีทางจุดติด
ถูกต้อง
เลิศจ้าจุดไฟในน้ำไม่ติด
นะ อืม แค่นั้นไม่พอ
อือฮึ
น้ำเนี่ยยังหล่อเลี้ยงสรรพชีวิต
อืม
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 น้ำเนี่ยรองรับทุกอย่างใครเอาบ้าเอาบออะไรมาใส่จะเล่าเน่ายังไงเขาก็รับเนาะ
เออทิ้ง
ครับ
เพราะนั้นเราทำตัวเหมือนเป็นแม่น้ำ
อืม โอ้
อืม
ยิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ยมันจะยิ่งไหลได้ดี
โอ้โห
อ่า
ถูกไหมอ่าข้อที่สี่ทำอ่าพระพุทธองค์เปรียบเสมือนว่าทำตัวเหมือนกระสอบหนังแมวอันนี้คือคำโบราณนะ
อืม กระสอบหนังแมว
อืม
คือยังไงครับพี่ปี
กระสอบที่ใส่ของนะเออแล้วเป็น
ใช่
อืม
หนังแมว
อ่าไอ้กระสอบคือนี่เป็นคำโบราณความหมายคือว่าเหมือนเป็นกระสอบอะไรสักอย่างเหมือนใส่ปุยนุ่นใส่อะไรเหมือนหมอนเหมือนอะไรเงี้ย
มัน อ่า ค่ะ ค่ะ
เวลาตีเวลาทำอะไรกระแทกไปแรงมันจะ
อ๋อ เสียงไม่ดัง
ตุกตุก
อ่าฮะ
มันจะไม่แบบโวยวายเสียงดัง
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อ่าเราก็ตี ใครตีอะไรมาฟาดอะไรมาเสียงมันไม่ดัง
อืม
เออเพราะเราก็โอเคฟังแล้วก็จบ
อื
เออ
โอเคไหม
มแล้ววันนั้นทำตัวเป็นอะไร
อ่า ฮะ
แม่น้ำไหลผ่าน
อ่าใช่เราก็กระทบได้แต่ไม่ต้องกระเทือนไงไม่ต้องให้โวยวายว่าโอ๊ยโดนด่าแล้วโดนฟาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
ครับ อืม
กระทบได้ไม่กระเทือนและก็ไม่กระแทกกลับนี่คือสิ่งที่พี่ภูมิใจในตัวเธอมาก
จะโวยวายทำไม อืม อืม
อื
พูดทำไม
ม
พูดให้รู้แล้วกันเนาะ
ข้อสุดท้ายอันนี้ใครทำได้เนี่ยเจ๋งสุด
อ่ะ
เพราะท่านเปรียบเสมือนว่าเป็นเลื่อย
คือ
เป็นเลื่อย
เออเลื่อยคืออะไรท่านบอกว่าถึงขนาดว่าวันหนึ่งคนมาเลื่อยแขนเลื่อยขาเราอ่ะ
อ๋อ
ก็ยังโอเค
เรามีเมตตาอยู่ใช่ไหม
อ่ะ
เลื่อยแข็งเลื่อยขาในมินนิ่งนี่คือเหมือนกับว่าไม่ปรารถนาดีแล้วอ่ะคือทำเพื่อบั่นทอนบางอย่าง
อืม คือข้อสุดท้ายเนี่ย ข้อสุดท้ายคือคุณคือคุณต้องมีเขาเรียกว่ามีภูมิประมาณหนึ่งแล้วนะ
ใช่มันต้องมีเมตตาสูงมากถึงขนาดเอาเปรียบเปรียบง่ายๆ
อืม
เราชอบคิดว่าใครก็ตามมันด่าเราไม่เป็นไรถ้ามันด่าพ่อกับแม่เราเราจะไม่ยอม
โอ้ยอันนี้ยอมไม่ได้จริงๆ
ถูกไหม
ก็
เออโดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
อืม
อ่าแต่ในความเป็นจริงอ่ะพอเขาด่าพ่อกับแม่แล้วพ่อกับแม่เราเป็นอะไรไหม
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นแล้วรับทำแป๊ะอะไรล่ะ
เออ เออ
คือความรู้สึกของลูกมันรู้สึกไงว่าถูกลบหลู่
ใช่แต่ นั่นไงเพราะเราคิดว่านี่คืออวัยวะเราเรา
เออ
มัน
โดนตัดไม่ได้
มันคืออัตตาทางนั้นแหละ
ใช่
มันคืออัตตาพ่อกูแม่กู
อ่า อ่าเอาจริงๆอ่ะโดนด่าได้ไหมล่ะ
ใคร
โดนด่าพ่อด่าแม่ได้ไหม
ตอนนี้ทำใจได้แล้วนะ
ไอ้
อันนี้อันนี้จริงๆอันนี้ถูกฝึกมา
อ่ะ อย่างเงี้ยเหมือนกันก็คือเราถ้าพิจารณาให้ถูกว่าเราทำตัวเป็นเนี่ยเป็นดิน
อืม ค่ะ
เออ
เป็นฟ้าเป็นอากาศ
อืม
เป็นแม่น้ำ
รับทุกอย่าง
ค่ะ
รับทุกอย่างเป็นกระสอบที่ตียังไงก็เสียงไม่ดัง
อืม
อือหือ
และสุดท้ายเนี่ยต่อให้เลื่อยมาเฉือนเราอ่ะเราก็โอเค
สุดอะ อืมสุดอะ
คือไอ้ข้อหนึ่งข้อไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยมันเหมือนแผ่นแผ่นแผ่นดินใช่ไหมดินมันกว้างใหญ่ไพศาลนะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปลดเราไปขุดอะไรมัน มันก็ขุดได้แค่จุดนั้นแต่มันใหญ่ไพศาลไม่สามารถทำลายให้แผ่นดินนั้น
ค่ะ อืม
มัน เสียหายได้
ค่ะ
มันกว้างอย่างอย่างน้ำเหมือนกันน้ำมันก็ใหญ่ไพศาลใช่ไหมครับ
ตามนั้น อ่าจุดไฟใส่น้ำไม่ไม่ติด
ที่ดีจุดไฟไม่มีความหมายเลย
อืม
เหมือนใจที่เราแบบ วางเป็นกลางแล้วไง
ค่ะ
อ๋อ
เออใจเรานิ่งอ่ะ
อืม
เออใจเรานิ่ง
อ๋อ
น้ำนะคะน้ำเปล่านะคะน้ำในแม่น้ำไม่ใช่น้ำมันนะจ๊ะจุดปุ๊บลุกปั๊บ
ไม่ใช่ เออ้
โอ ย
<laughs> จุดปุ๊บลุกปั๊บ
อ้าว
อ่ะ
ข้อที่สี่ แต่เห็นไหมว่าต่อให้เป็นน้ำมันนะจุดแต่มันเผาข้างบนถูกป่ะ
อืม
ข้างล่างมันก็ยังเย็นอยู่ดี
เออ
เออ
เออจริง